สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะครับ ศัตรูเขาไม่ปาระเบิดไม่อะไรเลยเหรอครับเนี่ย อ่า อย่างน้อยผมก็ยิงเจ็บไว้แล้วครับหนึ่งคน
ภารกิจล้มเหลว
ไม่ไหวอ่ะ อีกคนนึงมาหา ส่วนอีกคนนึงวิ่งออกไปแล้ว ไหนจะเป็นคนเมื่อกี้หรือเปล่า ผมขอล้างแค้นหน่อยสิ
Special point.
Surprise, mother.
ผมไม่ไหวแล้วครับ เอาสไนเปอร์ดันแม่งเลยก็แล้วกันครับ ถ้าอย่างนั้นน่ะ ผมรู้สึกว่าดีเหมือนกันครับท่านผู้ชมเอาสไนเปอร์ดันเนี่ย เอาดิ จะมีใครเดินเข้าโกดังเพิ่มอีกไหมล่ะฮือ สไนเปอร์อย่างผมเนี่ยล็อกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ย ไอ้โบ๊ท เอ็งยิงไม่โดนได้ยังไงครับเนี่ย เมื่อกี้เสียงเท้าในโกดังมีด้วยครับท่านผู้ชม ให้ตายเถอะ ศัตรูไม่โดนระเบิดผมได้ยังไงวะเนี่ย รีโหลดกระสุนปืนให้เรียบร้อยครับ เป็นยังไงล่ะหน้าที่ของสไนเปอร์รับจบให้คนเดียวไปเลยครับ
Nani?
เอ็งปามาจากทางไหนวะเนี่ยเพื่อน ไอ้ยาไม่มีใครเล่นอยู่จุดเดิมเลยเหรอครับเนี่ย สุดยอดมากเลยครับเพื่อน
Double kill.
ผมวิ่งรอดแล้วครับท่านผู้ชม เสียดายจังเลยอ่ะจังหวะกระโดดออกผมสังหารศัตรูไม่ได้ครับท่านผู้ชม เขาระเบิดเพื่อนเราตายไปว่ะเฮ้ย ไอ้หยาโดนแสงซะอย่างนั้น สวยเลยครับเพื่อน ผมขอรีโหลดกระสุนปืนแป๊บนึงนะ เมื่อกี้สไนเปอร์ผมก็ทำเจ็บเอาไว้แล้วด้วยครับหนึ่งคน เฮ้ย ขอคนละมุมเว้ยเพื่อน ผมโยกมาก่อนเลยครับ ยังไงซะจุดเนี้ยผมก็รู้อยู่แล้วว่ามีคน เวนเอ้ยมือลั่นครับ ไหนเพื่อนเกิดเขาไม่มีทีครับให้ตายเถอะ อืมนี่ผมจ้องที่จะเล่นปืนแพทก่อนเลยนะครับเนี่ย อีกแล้วโดนแสงรวบแน่เลยวะเฮ้ย โชคดีครับท่านผู้ชมผมตัดคนเล่นปืนแพทได้แล้วครับ ระเบิดฟรีลงแหล่งไปครับ เสียงเท้าในโกดังมีด้วยนะครับเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาละครับท่านผู้ชม เรามาต่อโหมดนี้กันต่อเลยก็แล้วกันครับ บอกเลยว่าคิวอ่ะมันต้องเป็นของผมครับเพื่อน เอ่อ ทางกล่องเขียวมีคนด้วยครับท่านผู้ชม เฮ้ย ศัตรูเขาเดินหนีผมเฉยเลยว่ะ เรายิงนายเอาไว้เจ็บแล้วอ่ะ นายคิดที่จะไปไหนกันล่ะครับหือแม่สาวน้อย ให้ตายเถอะครับท่านผู้ชม นี่มันเดือดกว่าที่ผมคิดเอาไว้อีกนะครับเนี่ย เสียงเท้าจากในคอมมีด้วยครับ โกดังจะเกิดหรือเปล่าล่ะจ้าฮือ ขอโทษครับเพื่อนกระสุนปืนผมหมดแล้วครับ โอเค ผมอยากรู้แค่ว่าผู้เล่นเขาเอาเอ่อ เอ็ม สองร้อยทองมาจากไหนวะเนี่ยผมอยากเล่นสไนทองกับเขาบ้างครับท่านผู้ชม
Double kill. Multi kill.
อย่านะ โอเคกว่าจะรอดตายได้แต่ละทีนึงครับท่านผู้ชมรู้สึกยุ่งยากชิบเป่งเลยครับ ให้ตายเถอะ หืมผมยิงลมอีกแล้วเหรอวะเนี่ย อยู่ไหนอีกล่ะจ๊ะ โอ้ยศัตรูไม่เจ็บเลยวะเฮ้ย เออ
สำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ